สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับใหม่และร้านไลออนคาร์ของเราอีกเช่นเคยนะคะ มาพบกับใหม่ไม่ธรรมดาแน่นอน เพราะวันนี้เรามีรถเข้าใหม่กันอีกหนึ่งคันนะคะ เป็นรถตู้รถครอบครัวทั้งหมด 11 ที่นั่งนะคะ รถสภาพสวยมากนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะ ได้ออปชั่นก็คือได้ประตูไฟฟ้าติดตั้งประตูไฟฟ้าหนึ่งข้างนะคะ เดิมๆเขาจะเป็นแบบ manual เลยและสำหรับคันนี้เราติดตั้งประตูไฟฟ้าหนึ่งข้างนะคะ มาพร้อมจอ 2 จอนะคะ มาพร้อมจอเพดานอีกต่างหากนะคะ และสำหรับคันนี้ราคาสุดพิเศษมากนะคะ เพราะวันนี้เราตั้งเพียง 679,000 บาทนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ Hyundai H-1 2.5 Elite มาในปี 2016 นะคะ ออปชั่นภายนอกภายในตัวรถจะเป็นยังไงเข้ามาชมกันเลยค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะก็จะเป็นโฉมกระจังหน้านอนแบบนี้นะคะ มีโลโก้ตัว H Hyundai ใหญ่ ๆ แบบนี้เลย และสำหรับไฟหน้านะคะ ก็จะได้เป็นไฟหน้าดวงใหญ่ๆใสๆ ไฟหน้าแบบเป็นแบบ multi-reflector นะคะ และมาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้า และสำหรับคันนี้บอกเลยว่าสีสวยมาก สีเทาสีหายากและสีคันนี้นะคะ รักษาง่ายมากๆนะคะ และในส่วนของล้อแม็กคันนี้นะคะ ก็จะได้เป็นล้อแม็กอลลอยขอบ 16 นะคะ กระจกมองข้างนะคะ ก็จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถ มีไฟเลี้ยวไปกระจกมองข้างนะคะ และคันนี้อย่างที่บอกนะคะ เราติดตั้งประตูไฟฟ้ามาให้หนึ่งข้างนะคะ สะดวกสบายมากๆนะคะ และสำหรับภายในก็จะได้เป็นเบาะหนังทั้งหมด 11 ที่นั่งนะคะ และคันนี้เป็นสีเทานะคะร่องรอยการใช้งานนี่น้อยมากๆ สีสวยมากๆนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะมาพร้อมกล้องมองหลัง และเซ็นเซอร์ให้ทั้งหมด 4 จุดเลยนะคะ และสำหรับคันนี้เป็นตัว Elite นะคะ เดี๋ยวเราให้กล้องชมกันเลยนะคะสำหรับภายในก็จะเป็นเบาะหนังทั้งหมด 11 ที่นั่งนะคะ เบาะยังอยู่ในสภาพที่ดีมากๆ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากคานด้านหลังกันเลยนะคะ คานด้านหลังนะคะน็อตเดิมตะเข็บเดิมนะคะ ไม่มีขันไม่มีขยับเลย เราให้ชมกันเลยนะคะ ลูกค้าได้รถไปมั่นใจได้เลยนะคะ ว่าจะได้รถสวยคุณภาพดีแน่นอนนะคะ และสำหรับเบาะแถวที่ 3 นะคะ สามารถเลื่อน เลื่อนขึ้นเลื่อนลงแบบนี้ได้เลยนะคะ สามารถวางของวางสัมภาระได้เลย และสำหรับภายในตัวรถจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือภายในของรถคันนี้นะคะ กุญแจเขาจะเป็นแบบเสียบอยู่นะคะ เพียงแค่เสียบแล้วก็บิดแบบนี้เลยค่ะ โอ้โห สตาร์ทอยู่นะคะ เสียงเครื่องนี้นิ่มมากๆ และยังเป็นเครื่องยนต์ดีเซลอีกต่างหาก เดี๋ยวเรามาเริ่มจากเบาะด้านข้างกันเลยนะคะ เบาะด้านข้างก็ได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ เบาะยังอยู่ในสภาพที่ดีนะคะ แผงประตูก็จะได้เป็นสีเบจตัดกับสีดำนะคะ เรียบหรูดูแพงมากๆ คอนโซลด้านหน้านะคะ ไม่มีริ้วไม่มีรอยต่อแต่อย่างใดเลยนะคะ มาพร้อมแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ และในส่วนของคันนี้นะคะ มาพร้อมจอ Pioneer นะคะ สามารถฟัง FM AM อะไรได้หมดเลยนะคะ ออปชั่นมีเดียมาให้ครบคันเลย เกียร์ก็ยังได้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ และคันนี้ยังสามารถเสียบ USB ได้ด้วยนะคะ Power Outlet นะคะ และตรงนี้นะคะพิเศษมากๆ ถ้าลูกค้าไม่ได้ใช้งานนะคะ สามารถพับมาแบบนี้ได้เลย สามารถวางของวางแก้ว หรือสามารถนั่งได้นะคะ เพียงแค่พับขึ้นแบบนี้ได้เลย คันนี้เลขไมล์เพียง 130,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ มาพร้อมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะ และสำหรับคันนี้มีคู่มือมาให้ด้วยนะคะ มีคู่มือมาการใช้รถนะคะ มีคู่มือ book service มาให้ชัดเจนนะคะ และสำหรับคันนี้เจ้าของเดิมดูแลรักษาดีมากนะคะ ระยะถัดไปสามารถดูได้ที่ป้ายแขวนพวงมาลัยได้เลยนะคะ และนี่นะคะ ก็ยังได้เป็นนี่ค่ะ ประตูไฟฟ้าที่เราบอกว่าติดตั้งเพิ่มนะคะ และสำหรับคันนี้ก็จะได้เป็นเบาะหนังทั้งหมด 11 ที่นั่งเลยนะคะ จะได้เป็นเบาะสีเบจนะคะ ภายในนี่กว้างขวางมากๆ เบาะยังอยู่ในสภาพที่แบบดีมากนะคะ และสำหรับคันนี้อย่างที่บอกนะคะ ติดตั้งจอเพดานมาให้เพิ่มนะคะสำหรับรุ่นเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีนะคะสำหรับ Elite รุ่นเดิมไม่มีจอนะคะ อันนี้เราติดตั้งเพิ่มพิเศษมากๆนะคะ มาพร้อมนี่เลยค่ะ ม่านทั้งรอบคันเลย เรียบหรูดูแพงมากๆ และสำหรับแอร์นะคะ ของ Hyundai บอกเลยว่าเย็นมากๆนะคะ และสำหรับห้องเครื่องคันนี้จะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือห้องเครื่องของรถคันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากคานด้านหน้านะคะ คานด้านหน้านะคะน็อตเดิมตะเข็บเดิมไม่มีขันไม่มีขยับนะคะ ฝากระโปรงก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีและใหม่มากๆ และสำหรับคันนี้นะคะ ก็จะได้เป็นเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ประหยัดน้ำมันมากๆนะคะ และสำหรับเครื่องยนต์คันนี้บอกเลยว่าใสสะอาดมากๆนะคะ อยากให้แบบว่าลูกค้าได้เห็นของจริงเลยนะคะ คันนี้สะอาดใสไม่มีของเหลวรั่วซึมแต่อย่างใดเลยนะคะ ฝากระโปรงก็ปิดง่ายมากๆ นี่เลยค่ะ เพียงเท่านี้เองนะคะ และอย่างที่บอก วันนี้เรามาจัดโปรโมชั่นราคาสุดพิเศษนะคะ ลูกค้าก็จะได้ Hyundai H-1 ราคาไม่ถึง 700,000 เพราะวันนี้เราตั้งเพียง 679,000 บาทเท่านั้นนะคะ และสำหรับลูกค้าคนไหนที่ซื้อสดนะคะ ก็ฟรี VAT 7%ฟรีค่าโอน และสำหรับลูกค้าคนไหนที่จัดไฟแนนซ์เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลย ผ่อนสบายๆเพียงเดือนละ 12,000 บาทต่อเดือน นานสูงสุดถึง 7 ปี ดอกเบี้ยก็ถูกมากๆนะคะ และสำหรับซื้อรถร้านเรานะคะ ไม่ใช่ได้แค่รถนะคะ ได้ของแถมอีกมากมายนะคะ ซื้อสดเราฟรี VAT 7%ฟรีค่าโอนนะคะ ซื้อจากไฟแนนซ์ก็ฟรีค่าจัดค่าโอนนะคะ ฟรีกล้องหน้า 1 เครื่องนะคะ ฟรีน้ำมันเต็มถัง ฟรีประกันเครื่องเกียร์ 1 ปีหรือ 20,000 กิโลนะคะ ฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงเต็ม มีแต่คำว่าฟรีกับฟรีนะคะ และสำหรับลูกค้าท่านไหนอยากเข้ามาดูรถที่ร้านนะคะ เข้ามาได้เลยค่ะ ร้านเราหาง่ายมากๆนะคะ อยู่ห่างเซ็นทรัลเวสเกตเพียง 5 นาทีนะคะ อยู่ติดกับโลตัสไซน้อยนะคะ ลูกค้าท่านไหน มาไม่ถูกนะคะ สามารถ search ใน Google Map เป็นภาษาไทยนะคะคำว่า ไลออน คาร์ รถมือ 2 ตามที่ปักหมุดไว้ด้านล่างนี้ได้เลย และสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เพียงดูรูปและรีวิวก็สามารถโทรเข้ามาหาเราได้เลยนะคะ เรามีทุกช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook Line YouTube TikTok หรือเว็บไซต์ หรือลูกค้าก็จะโทรเข้ามาวิดีโอคอลดูรถกับเราได้เลย ทุกซอกทุกมุมได้เลยเช่นกันนะคะ และสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัด เพียงดูรูปและรีวิวนะคะ ไม่สะดวกเข้ามาที่ร้านอยากจัดไฟแนนซ์เราก็มีบริการจัดส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นเอกสารให้ถึงที่บ้านและที่ทำงานเลย และเมื่อผลไฟแนนซ์ผ่าน ลูกค้าไม่สะดวกมารับรถอีกจะทำยังไง เราก็มีบริการจัดส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านลูกค้าเช่นกัน ลูกค้าสบายใจหายห่วงได้เลย ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหนก็ซื้อรถกับเราได้นะคะ และสำหรับวันนี้ใหม่รีวิวรถคันนี้เสร็จแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ และสำหรับพรุ่งนี้ใหม่จะมารีวิวรถคันไหนอีก ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ